การทำอาหาร
ไปทำอาหารกับพี่หมากที่ไปไลฟ์คู่กันแล้วยืนเถียงกันว่าใครทำอาหารไม่เป็นกันสักคู่อะ
เอา
อะไร
เรื่องทำอาหาร
ในไลฟ์สดอะที่เถียงกันไปเถียงกันมาว่าใครจะทำอาหารอะไรกันอะ
อ๋อ
เออ
ค่ะ
ยังไงคะ
อะฮะ
ดูการเข้าครัว
จริงๆจริงๆจริงๆได้เข้าครัวฝึกซ้อมมาแค่ไหนทั้งคู่เลย
จริงๆเราก็ คือถ้าเวลาว่างอะเราก็ทำอาหารให้ทานกันแบบเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะทำแบบอาหารเบาๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าที่เถียงกันส่วนใหญ่แล้วก็ตีกันเป็นประจำอะมันคือพี่หมากอะคือจะชอบหิวก่อนที่อาหารจะเสร็จ
อ่า
อ๋อ
แล้วเราอะคือแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยเราจะอยากให้ใช้เวลาตุ๋นนานกว่านี้ทอดนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาจะแบบ เมื่อไหร่จะเสร็จเลยจะกินเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ตกลงกันไหมคะว่าสมมติว่าจะแต่งงานไปใครจะเป็นพ่อบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหารคิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
อืม
ด้วยกัน
จะไปคู่เลย
อาจจะไม่ได้ด้วยกันค่ะ <laughs> แยกกันไปว่าคิมอยากทำขนมด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะพี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน
เนี่ย
โอ้
เออ
หมายถึง
เป็นแบบเป็นแคมปิ้งเป็นอะไรอย่าง
นอกบ้านคือ แคมปิ้ง
แคมปิ้งแบบว่า
งี้
อ๋อ
ย่างเนื้อ
อ๋อ
ทำพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าอย่างเวลาเขาโมโหหิวเรา entertain เขายังไงบอกรอแป๊บนึง
แล้วก็แบบเอานี่ไงเราก็ซื้อผลไม้มาให้กินรองท้อง
เออ
นางก็ไม่กินนะเราจะกินเดี๋ยวนี้
เออเราก็สู้เขาเหมือนกัน
โซ
เออเออ
มันก็ไม่อร่อยไง
เออ แต่เขาบอกแล้วว่าขอหน้าที่เขาคือพ่อบ้านเลยขอแบบ
เหรอคะ
ดูดฝุ่นล้างจานอะไรอย่างงี้ขอเป็นหน้าที่เขาเลย
คือ อะไรก็ได้คิมทำได้หมดยกเว้นล้างจาน
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้าง
ทำไมถึงไหม
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
จาน ยืนยันว่าจะไม่ล้าง
เออ
เออ
แล้วตกลงกับพี่หมากยังว่าเออคิมไม่ล้างนะบอกไปแล้ว
เขารู้ค่ะเขารู้ว่าตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้าน3
เออ
วันอย่างเงี้ยแล้วเขามาเห็นจานก็
อ่า
เธอก็ไม่ล้างเลย
อยู่อย่างนั้น 3 วัน
จริงเหรอ เราเคยคิดเครื่องล้างจานไหมเครื่องล้างจานเคยจะคิดว่าจะซื้อไหม
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องแล้วหนู
ไม่เพราะว่าเราอะถ้าเรามีเครื่องล้างจานเราก็ต้องเอาขยะออกก่อนอยู่แล้วอยู่ดีเพราะฉะนั้นมือเราจะต้องสกปรกกับเศษอาหารอยู่ดี
เออ อ่าใส่ถุงมือไหมลูก
ใส่ถุงมือลูก
ไม่ได้อะ
จริงๆอันนี้คือยืนหนึ่งเลยว่าไม่ล้างจานแน่นอน
ไม่ล้าง
คือเป็นคนไม่ล้างจานมาตั้งแต่เด็กแล้วด้วยหรือเปล่าหรือยังไง
ด้วยค่ะ
อ่า
เออ
คือกับพี่น้องทุกคนจะรู้ว่าคิมไม่ล้างจานแต่คิมมาสูดฝุ่นกวาดบ้านถูบ้าน
เออ
อย่างอื่น
ได้หมด
อ่
ได้หมด
ได้หมดเลยอะค่ะ
า
มันเคยมีปัญหาไหมคิมเรื่องการล้างจานว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่
หรือเรามีปมอะไรบ้าง
เขาก็บ่นอยู่เหมือนกันค่ะแต่ก็ต้องทำ
ไม่
ก็
เออ
หรือเรา
บ่นไปด้วยล้างไปด้วย
มีปมกับการล้างจานยังไงไหม
อมเลยเหรอ
โอ้
มันไม่น่าจะเป็นเรียกว่าปมได้อะเนาะ <laughs> ว่าจะแบบเศร้าอ่ะ
ประสบการณ์ที่ไม่ดี ประสบการณ์ที่ไม่ดี
พี่ใช้คำผิดขอโทษเออมีเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเออเราไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่หรอกมันเป็นแค่เราอีเศษอาหารแค่นั้น
อ่า อ่าแต่พักเนี้ยตั้งแต่เขาขอเราแต่งงานอ่ะเขาถอดเสื้อบ่อยบ่อย
สอนเก่ง
เออทอดเก่งจัง
เห็นใช่ไหม
เออเนาะ
ใช่ไหมรู้สึกมารู้สึกมา
ก็รู้สึก
เออ แล้ว complain ไปหรือเปล่า
เรามีแจ้งให้เขาทราบไหม
ไม่ได้แจ้งค่ะ
เออ
ก็ คือเขาก็ทำงานหนักมากอะกว่าจะได้หุ่นนี้มาคือเขาก็ออกกำลังกายค่อนข้างที่จะหนักมากค่ะ
เออ เออ เออ
ก็เลยรู้สึกแบบโอเคเขาก็คงภูมิใจในหุ่น
เออ
อ่ะพี่ถามแบบชาว
มีบอกไหมว่าฉันดูอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่
เออ
เคยแซวไหมว่าเราดื่มกาแฟทำไมต้องเซ็กซี่ขนาดนี้อะไร
<laughs> ก็ไม่แต่ว่าเพื่อนๆก็จะแซวมาบอกว่าโอ้โหเดี๋ยวนี้แบบเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าเรียกว่าไม่ได้ห้ามใช่ไหมที่เขาจะโชว์
จริงๆไม่ได้ห้ามหรือห่วง
ไม่ได้ห้าม
ห่วงมะ
ไม่ห้ามแต่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วง
ไม่ห่วงจริงเหรอ
เออ
แค่ให้คนดูได้
แต่ได้ข่าวว่าเราไปเฝ้าเขาบ่อยมากเลยนะที่กองละคร
อ๋อ ที่กองละครพี่ย่าบอกว่า
ยาย่าบอก
ไปที่กองบ่อยแต่ไม่รู้ว่ามาหาย่าหรือมาหาพี่หมาก
ยาย่าบอก
ไปครั้งเดียว
เราจะเมาส์เราจะ
ไปครั้งเดียวย่าเวอร์อีกแล้ว
เออ เออ
เออ
ไปครั้งเดียวเลยตอนนั้นคือเราไปดูกระเบื้องเอ้ยใช่เราไปดูหินอ่อน
เออ อ่า อ่า
เออ
อ๋อ
ที่เขาใหญ่พอดี
อ๋อทางผ่าน
ก็เลยแวะไป
ทางผ่านก็เลยแวะเข้าไปซื้อน้ำส้มให้เพื่อนก็แบบไม่ดูความดีความชอบของเพื่อนเลย
อ๋อเพื่อไม่โฟกัสน้ำส้มที่ซื้อ
ไม่ซื้อไม่โฟกัสเลยเราซื้อน้ำส้มไปให้
ตั้งใจไปหาใครตั้งใจไปหาใคร
ไปหาย่า
อ่า
เออแล้วซีนในวันนั้นไม่มีซีนถอดเสื้อหรืออะไรเงี้ยไหม
ไม่มีค่ะไม่มี
อ่า อยู่นานแค่ไหนเขาถึงบอกเขาถึงมาเมาเราว่าเราอยู่เราไปเฝ้า
เออเราไปเฝ้า
ย่าก็มาหาคิมที่กองเหมือนกันนะ
เออ
ว้าว
เอาคืนแล้วหนึ่ง
เอาล่ะ
แล้วเขาซื้ออะไรมาฝากเรามะ
ไม่มี
เออ
มาแต่ตัวแล้วก็มาแบบเดินผ่านคิมไปเลย
เออ เออ
เออ
ไปหาพี่แบร์เลย
เออ
แล้วย่าบอกว่า
แฉ แล้วหนึ่ง
ย่าเรียกชื่อพี่หมากเป็นพี่แบร์แล้วณเดชน์ก็บอกว่าคิมก็เรียกชื่อณเดชน์เป็นพี่หมากเหมือนกัน
เออ
จริงเหรอ
จริงไหม
วันนั้นมันง่วงอะ
เออ สรุปเรื่องจริง
หลายคิว
สรุปเรื่องจริงนะ
มันง่วงมัน5 ทุ่มแล้วอะก็
อ่ะ
เออ
เลยแบบ
เลยเรียกไปว่า
ไม่
เออ
ใช่
พี่มาร์ค
พี่หมาก
พี่หมากพี่หมากแล้วพี่แบร์ทำหน้าแบร์ทำหน้ายังไงหันไหม
แบบ ไม่ใช่ ไม่ใช่หมาก
เออ
เดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วเดี๋ยวได้กลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เรียกบ่อยไหมคะเผื่อเรียกผิดบ่อยไหมคะ
ครั้งเดียว
เอา
แต่ว่าล้อยันยาวเลยนะ
ไม่ได้เลยกับสองคนเนี้ย
โอเค